United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สนุกลุ้นมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ซามูเอล ลัคเฮิร์สนักข่าวฟุตบอลของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ได้รายงานว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งค่าตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์เอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์ทำให้การย้ายทีมเกิดขึ้นได้ยากมาก แต่ก็พร้อมจะเจรจาลดค่าตัวกับทีมที่สนใจได้สำหรับตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์กลายเป็นตัวเลือกเซนเตอร์ฮาฟลำดับที่ 5 รองมาจากราฟาเอล วาราน ลิซานโด มาติเนส ลุค ชอ วิกตอร์ ลินเดเลฟไปแล้ว โดยทางเบ็ดแฟร์บริษัทพนันถูกกฎหมายออกอัตราต่อรองที่แฮร์รี่แม็กไกวร์จะเล่นให้กับทีมไหนในซีซั่นหน้า เต็ง1อยู่ที่แมนยู เต็ง2อยู่ที่สเปอร์ เต็ง3อยู่ที่แอสตันวิลล่า เต็ง4อยู่ที่นิวคาสเซิล เต็ง5อยู่ที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเอง อาร์สื่อในสเปนได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณายกเลิกสัญญากับเอริกบายี่เพื่อให้เขาสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว เพราะถึงจะตั้งค่าตัวไว้ไม่สูง แต่ก็ยังมีข้อเสนอเข้ามาแบบไม่มากนัก บายี่มีข่าวกับเรอัลเบติสแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า และแมนยูเองต้องการค่าตัวที่ 2 ล้านปอนด์เท่านั้น ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าเฟร็ดได้เปลี่ยนเอเย่นคนใหม่แล้ว ท่ามกลางข่าวลือย้ายออกจากถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฟร็ดโยกไปร่วมงานกับ Energy Sport ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับที่เป็นตัวแทนของกาเบรียล เชซุส หัวหอกเพื่อนร่วมทีมชาติของอาร์เซนอล ในตอนนี้เขาตกเป็นข่าวกับฟูแล่มและยังได้รับความสนใจจากหลายทีมในซาอุดีอาระเบีย แต่ตอนนี้ฟูแล่มกลายเป็นทีมเต็งที่จะเซ็นสัญญากับเขา แต่แมนยูเองประเมินมูลค่าไว้ที่ 20 ล้านปอนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลเป็น 2 ทีมที่ให้ความสนใจอาร์เซล ดีซาซีกองหลังของ AS โมนาโกแต่ยังไม่มีทีมไหนเลยที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการ โดยเอริก เทนฮากต้องการนักเตะคนนี้มาเสริมแนวรับจริงๆ และได้เจรจากับเอเย่นไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ได้เขียนบทความเกี่ยวกับการเฟ้นหาผู้รักษาประตูคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าการจะหาในทวารมือหนึ่งของทีมนั้นต้องตัดสินใจให้ดีและพิจารณาอย่างละเอียด เพราะเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่มีผลอย่างมากกับผลงานของทีม โดยเคยมีบทเรียนจากอดีตในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาแล้ว ตอนนั้นหลังจากปีเตอร์ชูไมเคิลโบกมือลาทีมไปป๋าเฟอร์กี้ต้องใช้เวลาอยู่นานในการเฟ้นหาตัวตายตัวแทนของยักษ์เดนส์โดยที่ผ่านมามีทั้งมาร์ค บอร์นิส มาซิโม ตาอีบี ฟาเบียน บาเตส ทิม ฮาวเวิร์ด รอย คาโร กว่าจะมาลงตัวที่เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ ป๋าเองก็เคยยอมรับในหนังสือชีวประวัติว่าเรามีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีในการหาผู้รักษาประตูคนใหม่แทนปีเตอร์ชไมเคิลนั่นอาจจะไม่ใช่จุดแข็งของตนกระทั่งได้ฟันเดอร์ซาเราถึงกลับมาอยู่ในระดับเดียวกับตอนที่ยังมีชไมเคิลอยู่เมื่อมองย้อนกลับไปถ้าเราได้ฟันเดอร์ซามาร่วมทีมหลังจากชไมเคิลลาไปก็คงจะดี แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ชี้ว่าสำหรับดาบิด เดเคอาถึงแม้ช่วงปีหลังๆจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นระดับที่ทำให้ทีมเสียหายแต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ทีมจะหาใครมาทดแทนได้โดยง่ายดังนั้นการหาผู้รักษาประตูคนใหม่จึงต้องเลือกเฟ้นให้ชัวร์ที่สุดไม่ใช่แค่เอาสะดวกเท่านั้น
และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ